ก็สัญญาว่าเรา พอมีเวลานะครับมันมีทั้งช่วงเช้านะช่วงเที่ยงเรื่องความสัมพันธ์ของวอลตันกับ โค้งที่เชื่อมกับตัวสั้นเนี่ยเวลาเข้าทำ ใช่ครับก็เป็นการผสมระหว่างตัวทีมชาติปัจจุบันเขาแล้วก็ตัวเก่าเขานะครับ คีย์เขาก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเซตเตอร์นะครับทำให้กระบวนการเล่นเขาเนี่ยดูราบรื่นขึ้นนะครับก็จริงๆแล้วเขาก็ฟอร์มเล่นการเล่นของเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการดูสังเกตจากแมตช์แรกๆมานะครับอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เขาพยายามเล่นด้วยความสนุกสนานนะครับรวมถึงกองเชียร์ก็เชียร์เขาได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็ประมาทไม่ได้นะครับในเรื่องของการเล่นเราก็คงต้องรักษาระดับของการเล่น ให้ดีที่สุดแล้วก็คงที่ที่สุดในเรื่องของการเล่นครับ